ครับครึ่งหลังกลับมาสู้กันใหม่ครับบุษยรัตน์ เรื่องทีมเวิร์คครับโอ้โห เปิดฉากมานี่เกือบจะเสียประตูที่4ครับก็ต้องรวมพลังกันกลับมาครับครึ่งหลังครับสำหรับบุษยรัตน์ครับ ครึ่งแรกนี่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองมากเป็นรองอย่างเดียวคือจังหวะจบสกอร์ครับสำหรับบุษยรัตน์ครับ รูปเกมนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นรองมากมายอะไรครับแต่ว่าจังหวะที่พวกเขาจบสกอร์นี่คือถือว่ายังเป็นจุดที่แตกต่างกันอยู่ครับ มิชชั่นนี่จบสกอร์ต้องบอกว่าคมกว่าครับครึ่งแรกครับ ก็เลยทำให้พวกเขานำอยู่3-0ครับต้องมาดูการแก้เกมในครึ่งหลังของบุษยรัตน์ครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับครึ่งแรกนี่แหมเกมค่อนข้างจะตื้อๆไปหน่อยครับ ตบหักกลับมาอู้เอ้าแล้วตู้ลูกแม่นอนอยู่กับพื้นนี่ยังเซฟได้ครับจังหวะนี้ เล่นเร็วมาครับ พีทให้มาแม่เพื่อนสปรินต่อยมาเอ้าลูกนี้แย่งได้ครับ3 คนแต่ว่าให้บอลเอ้าแล้วโอ้โหฟาร์มยิงวืดครับโอ้โหจังหวะนี้ตัวลงเต็มๆครับ แล้วโดนสวนกลับครับทางขวาพงเปิดแล้วตะวนสกิดลูกนี้ผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นก็ให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าแฟ้มครับเตะวืดแบบ ไม่น่าเชื่อครับ เปิดยาวเลยครับมิชชั่น หักข้อกลับมาบอยเปิดฉลับ ไม่เตะทิ้งด้วยครับดูครับเล่นสั้นๆมาพีท โอ้โหเปิดไม่ดีครับบอยดักได้ครับ ไหลมาทางด้านซ้ายครับ ก่อนจะตบหักกลับมาบอย ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่หลังสุดเลยครับผม พอสั้นๆครับเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ ค่อยๆเซตแล้วครับสำหรับมิชชั่นครับ เปิดยาวขึ้นมาทางซ้ายครับ มุมพงต้องย้อนครับ แบงค์ ไหลทางขวามาพงสปีดมาลูกนี้ยังทันครับ แบงค์กลับมาที่พงที แบงค์ยิงเลยครับโอ้โหมายิงจากเนี่ย เลยครึ่งสนามมานี่แบงค์ก็ถือว่ายิงได้แล้วครับเท้าหนักเหลือเกินครับ นักเตะ ต้องบอกโอ้โหกินเหล็กไปครับเด็กๆแม่เตะโตมานี่เตะตีหนักเหลือเกินครับ แบงค์ พลิกเข้าซ้ายหลอกเข้าขวาทีแล้วไหลมาพงไหลหลังมาแบงค์ช้าครับ ลูกนี้น้ำหนักนี่ขาดไปก้าวหนึ่งครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับมิชชั่น ก็ค่อยๆเซตแล้วครับทางด้านมิชชั่นครับ จ่ายออกมาทางขวาลูกนี้ยังถึงแล้วพงข้ามฟากเลยครับทางซ้าย สองคนครับบอย ให้มาโค้กจังหวะเดียวเลยครับไม่ถึง แล้วดูว่าถูกขีกกันอยู่พีท ให้ตัดมาตรงกลางสวยครับบุษยรัตน์กลับมาที่พีทอีกทีเอ้าสั้นครับต้องแฟม หาบอลไม่เจอครับ
เอ้มา ฟ้าเล่นฟ้า
ถูกไก่เน่งๆโอ้โหแทน มาตั้งหัวรอตั้งแต่วงเวียนใหญ่เลยครับมาหม่งที่สาทรลูกนี้ โอ้โหหม่งไม่ตรงกรอบซะงั้น ตั้งหัวซะหน้าเลยสงสัยตั้งนานไปหน่อยครับ เอกให้ทางขวามาตอนนี้ แบงค์ เข้าขวาไถมาได้แบงค์ไม่ยิงครับตบกลับมา บอย ในกรอบต้องออกมาครับพงแปรจังหวะเดียวทางซ้ายครับ ดันสูงเลยครับเอกสัตว์ลูกตีปัดเน่งเน่งโค้งยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับบอลมาเนี่ยเหมือนแม่เหล็กเลยครับดูดบอลเข้ามาหาตัว พักแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมาเอาละครับประตูที่4มาจนได้ครับมิชชั่น โอ้โหบุษยรัตน์จังหวะว่าแล้วผู้ไปปล่อยให้นักมิชชั่นเล่นง่ายไปหน่อยครับ การประกบไม่อยู่แล้วก็เลยเสร็จเลยครับ ยิงมาลูกนี้ ไก่รับสบายครับ แม้ว่าจังหวะแรกจะกระฉอกนิดนึง ให้ขึ้นมาซ้ายครับ แบงค์ซ้ายก็ยิงครับแม่ซ้ายก็ยิงขวาก็ยิงครับ ตั้งเตะเอาเล่นเร็วเลยครับพีท โอ้ยโดนแหย่ทิ้งครับ
มาฟ้าเล่นเนาะ เชิญครับ
ไปทิ้งขึ้นมาเลยครับ เอ้าแล้วดูครับแม่ยังแก้มาได้ครับ แม่พีเสียบอลครับ แบงค์ให้ทางซ้ายครับบอย บอยจะไหลลูกนี้ไม่ได้ครับ ให้ยัดขึ้นมาโค้ง ปังป้อมแล้วยิงโอ้โหชนคานครับแบงค์ ตั้งยิงดื้อๆเลยครับลูกแบบนี้ ขึ้นมาทางซ้ายครับ ปามกระโดดลูกนี้ไม่ดีครับโดนดักกลับมาได้ โอ้แล้วทำหลุดออกข้างไปเองครับเป็นมิชชั่นได้ทุ่มครับทางด้านขวาครับ หยอดสั้นๆมาครับมิชชั่น เปลี่ยนข้ามฟากมาทางซ้ายครับโป่ง ไปตั้งกันใหม่เลยครับ กลับมาทางซ้ายที่โค้งทีครับ แบงค์ ขวามีครับว่างอยู่กลับมาแบงค์ทิ้ง ไหลแล้วโอ้โหจะตบให้เพื่อนครับทางเสาสองครับไม่ได้ครับลูกนี้ เปิดยาวเลยครับไม่ผ่านเซนเตอร์ครับ เปิดชันแลบแล้วก็จังหวะนี้ได้ corner kick ครับ เป็นเตะมุมทางซ้ายครับ บุษยรัตน์เปิดเอาเปิดเหมือนผิดเหลี่ยมครับลูกนี้ แล้วเปิดปุ่มเข้ามาลูกนี้ฟาวครับ จังหวะแถวสองนี่พยายามจะ ก็เรียกว่าพยายามจะหนุนกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่ายกเท้าสูงครับเปิดปุ่มเข้าไปด้วยครับก็ฟาวครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆเลยครับมิชชั่น เกมนี้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลยครับสำหรับมิชชั่นครับดูครับ พง ซ้ายไม่ตรงกรอบ เติมขึ้นมาแต่ละทีก็ถือว่าได้จบครับพงครับ ปามยิงเลยครับชันแลบ
เตะมุมเตะมุม
แล้วเป็นเตะมุมของบุษยรัตน์ครับ เปิดแล้วควายยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ติดครับบี จังหวะควายนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูนี่หลงทางไปแล้วครับ ดีดให้มาตรงกลางลูกนี้ล้มไม่ฝ่าแล้วจังหวะไปดันด้านหลังครับโอ้โหจังหวะบีเมื่อสักครู่ไขว้ยิงนี่น่าจะเป็นประตูสุดๆเลยครับบุษยรัตน์เอาแล้วให้ไม่ดีครับ เปิดฉลับ แบงค์ยิงเลยครับโอ้โห ถึงยาวขึ้นหน้ามา จังหวะสองยังเป็นของมิชชั่นครับ เก็บแล้วตั้งกันใหม่ที่พง ให้มาที่ไก่ ยังแก้ได้ดีครับแบงค์ ซ้ายว่างเลยครับบอย ปั่นซ้ายลูกนี้แม่เล่นยากครับ เปิดสวนเลยครับบุษยรัตน์ทางด้านซ้ายครับแทนโอ้โหจับบอลท่าไหนคิดท่าไม่ออกครับ บอลมันมานี่ก้ำกึ่งไม่รู้จะใช้ ขาหรือใช้หัวเล่นครับแม่ สองจิตสองใจบอลทะลุไปออกหลังไปเลยครับ เก็บได้ครับบุษยรัตน์จะสวนครับ เอาแล้วว่างเลยครับ โอ้โหหลบสองสวยครับบีแล้วยิงเฮงครับชนเสาครับโอ้โหดูครับ แม่กองเชียร์นี่เกือบได้เฮแล้วครับเมื่อสักครู่กับบุษยรัตน์แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับธีรศิลป์ ขอเปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนถอดเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ทุ่มไก่มาลูกนี้ยังติดกันนะบอยครับ แทน โอ้ให้เล่นยากครับจังหวะสองปั๊มมาได้ครับแทน ข้ามฟากมาทางขวาลูกหูจังหวะนี้กะบอลผิด ไม่เหมือนกะจังหวะบอลตกผิดไปนิดเดียวครับว่าเมื่อสักครู่ โชก ขวานี่ว่างเลยครับ ตบกลับมาแบงค์ยิงแล้วก็โอ้โห นี่ต้องบอกว่ายิงเป็นเข้าจริงครับแบงค์ครับโอ้โหเกมนี้ดูครับคมเหลือเกินครับ ยิงอยู่คนเดียวเลยครับ ก็แบงค์นี่แม่เป็นดาวซัลโวประจำทีมครับยิงเยอะที่สุดครับ ยิงบ้างก็ไม่ตรงกรอบครับทางด้านบุษยรัตน์ โอเคนี้เจอมิชชั่นนี่เหนื่อยจริงครับ โดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ครับเนี่ยพวกเขาเป็นรองเยอะครับ ก็ต้องเอาลูกบู๊ลูกขยันมาสู้แล้วครับเกมแบบนี้ พงปั่นซ้ายมาโค้งข้ามทางขวาครับ แบงเปิดลูกนี้จริงโอ้โหติดเซฟครับสองหลาครับจังหวะนี้โค้ง ผู้สาประตูยังล้มตัวปัดเลยได้ครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ไปเตะมุมทางซ้ายครับของมิชชั่นเปิดจอนมายิงไม่ดีครับลูกนี้จะสวนกลับครับเอาแล้วแทนช้าครับยังได้อยู่พีค เตะทิ้งเลยครับ เอาแล้วกระโดดไม่ดีครับตอนนี้ ตากได้ครับ เอาแล้วดูครับจังหวะนี้ถูกคิดกันอยู่ ซ้ายเอาปัดครับไก่แล้วจังหวะนี้ซ้ำเรียบร้อยจนได้ครับโอ้โหนี่ครับประตูนี้ที่รอคอยครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับ3ดาบ2ครับไก่ปัดไม่อยู่แล้วจังหวะแรกครับปัดมาเข้าทางครับโอ้ใส่สวนมานี้เรียบร้อยเลยครับ แล้วยังของติดตัวครับโอ้โหเหมือนจะหมดครับ เอาเปลี่ยนเอาตัวลุกออกครับตัวรับลงครับ ตำแหน่งน่าจะมีการขยับแล้วครับแบบนี้ ลงมาแล้วตามตำแหน่งก็จะเล่นเซนเตอร์ครับ เป็นลูกทุ่งครับ มิชชั่นทุ่มไกลครับพงดูครับเสาสองโอ้โหเทคลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะทุ่มนี้ต้องบอกลอรี่ดีแหละชัดๆครับพง โอ้แกทุ่มนี่ไกลเลยเสาสองนู่นเลยครับทุ่มเหมือนเตะเลยครับ ทิ้งยาวสวนมาลูกนี้ก็โป่งทิ้งได้ครับพงยังเป็นบอลทุ่มของบุษยรัตน์ครับ ถึงก่อนครับมิชชั่น แล้วดูครับโคก เจอไถมาฟาแล้วลูกนี้ก็แทกด้านหลังครับ เล่นเร็วเลยครับแบงค์ ดูครับปูล็อกไปเฉยเลยครับแบงค์ ให้มา1-2ลูกนี้แบงค์เกี่ยวลง โคก ย้อนมายิงครับพงเอ้าแล้วเสาสองเอ้า บนเส้นครับไม่ข้ามมา โอ้โหยิงลูกนี้ใกล้เคียงเลยครับ ตอนนี้เข้าถึงช่วง5นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับโอ้ยังเป็นทางด้านมิชชั่นนำ5-1ครับ ก็ต้องสู้เต็มที่แล้วสำหรับบุษยรัตน์ครับเวลาก็เหลือประมาณ5นาทีครับ ต้องเอาประตูที่2ให้ได้ก่อนครับตอนนี้ถ้าหวังจะเรียกว่ากลับมาหรือแพ้น้อยที่สุดครับ ถ้าจะกลับมาต้องการ4ประตูครับกับ4นาทีเศษยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ เอก เคาะสั้นครับ ออส ให้มาที่แบงค์ครับ พง ให้กลับมาบอยแล้ว 1-2 มาพงจังหวะนี้วิ่งมาซัดเลยไม่จับครับ ไม่ตรงกรอบครับ โอ้คลิกขึ้นมาครับบุษยรัตน์เล่นสั้นๆครับออกมาทางขวาครับ โอ้ไปดื้อๆเลยครับ ยิงชันแลบแล้วเตะมุมครับ ทางด้านซ้ายของบุษยรัตน์ครับแม่ไปคนเดียวครับ ยิงอีกทีก็จังชันแลบเป็นลูกทุ่งครับคราวนี้ ย้อนกลับมาเอาดูครับก็ยังโดนแย่ออกไปอีกครับ เป็นลูกทุ่ม 2-3 ครั้งติดกันแล้วสำหรับบุษยรัตน์ครับ ยังมีเวลาครับ ก็อย่างน้อยต้องไล่มาให้น้อยที่สุดครับ สำหรับบุษยรัตน์ เอาแล้วเช็ดโอ้โห นี่ครับ มาจังหวะนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหจังหวะเปิดมาแล้วดูครับเช็ดบางๆครับโอ้โหย้อยข้ามผู้ต่อสู้เข้าไปเลยครับ โอ้โหสวยงามครับลูกนี้แม่เช็ดบางๆครับไล่มาแล้วครับ2-5ครับบุษยรัตน์ ปล่อยต้องบอกว่าไปปล่อยให้โดนนำเยอะไปนิดนึงครับก็เลยไล่ค่อนข้างลำบากทีเดียวครับตอนนี้แต่ก็ยังพอมีเวลาครับ ส่วนมิชชั่นนี่แม่บางทีนำเยอะแล้วก็ไป เอื่อยๆครับเอาแพนโอ้โหเจอบอยครับค้ำกันอยู่ เอาบอยเล่นยากแต่ไปได้ครับทางขวาครับพงเปิดมาทางซ้ายครับเอก ต้องย้อนครับเข้าขวามาแบงค์เปิดขวาไปพง โอ้โหแล้วหลอกสวยซ้ายยิงเราเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหสามเหลี่ยมบนเลยครับเสาสอง ลูกนี้สวยงามครับจังหวะนี้ทำกันสวยครับมิชชั่นแล้วก็กดด้วยซ้ายเข้าเสาไกลแล้วสามเหลี่ยมบนเลยครับแต่นั้นเอกครับโอ้ซับลูกนี้หายเลยครับ ยิงดีครับจังหวะมีคนข้ามหลอกให้ครับเพื่อน ข้ามหลอกมาเสาสองนี่แกกดแบบใหม่ไม่ต้องรับเลยครับผู้สาวตู เหมือนกดสี่เหลี่ยมค้างหลอดไว้ครับแล้วบอลมาสวนเข้าไปเรียบร้อยครับวินนิ่งครับ เกมกลับมาเริ่มกันต่อตอนนี้เหลือประมาณ2นาทีเอาแล้วไปจ่ายพลาดครับจังหวะนี้ไม่จ้างแม่ก็ยังพลาดเหมือนกันครับ ไอ้ลูกนี้เล่นค่อนข้างยากครับ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของทางด้าน บุษยรัตน์ครับ ปั่นโค้งมาไม่ตรงกรอบอีกมา เกมกันตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยแค่1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับครึ่งหลังครับ หยอดมาไม่ดีครับดักสวยครับบุษยรัตน์ โอ้โหหลอกสองรอบครับ โอ้โหยิงไม่ผ่านแต่ว่าจังหวะซ้ำไม่ตรงกรอบโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าหลอกหลังหักเลยครับสองจังหวะไม่รอดขาด้วยครับ ไปหลอกเอ้าดูข้ามฟ้ามายังถึงครับ แบงค์ เก็บเอาแล้วเสียบอลจังหวะนี้เน่งๆจิ้มเองแล้วโอ้โหบอลแบบเน่งๆ โอ้แฟมครับ ซ้ำไปไหนครับผู้จบจากเกมนี้นี่ไปตัดแว่นหน่อยครับแฟม โอ้โหตาเหล่หรือเปล่า แกซ้ำไปไหนโอ้อยู่ตรงนั้นครับซ้ำไปนู่นเลยครับ สวนกลับมาตูครับโอ้โหไปเฉยเลยครับไหลขวาว่างครับแทน โอ้โหจะเปิดให้เพื่อนเสาสองครับไม่แม่นเลยครับ โอ้โห ลูกนี้จะให้แฟมหม่งเข้านี่ลูกเมื่อกี้ง่ายกว่านี้อีกยังยิงไม่เข้าเลย โอ้แฟมเกมนี้นี่ ซ้ำจดจ่อนี่ก็ยิงไม่ตรงขอบต้องไปพิจารณาตัวเองหน่อยแล้วครับ ให้ไม่ผ่านนี่ครับมิชชั่นดักมาได้ครับ โอ้โห ดูครับ ยิงซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห จบจากเกมนี้นี่รับทางด้านแฟมไปเป็นลูกศิษย์หน่อยครับแบงค์ โอ้โห ยิงนี้ต้องบอกว่าแบงค์นี่ยังถือว่าเนี่ยคมกว่าจุดแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ แฟมนี่ซ้ำจดจ่อก็ไม่ได้ครับดูแบงค์ของคณะมิชชั่นเนี่ยแกยิงมันวาดเล่นเลยครับ
ผมไม่หวานแรงอีก
ยิงไกลบ้างครับแทนแล้วก็มาตรงกรอบเป็นหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามบุษยรัตน์โอ้โหครึ่งหลังรวมพละกำลังสู้ตายแล้วครับแต่ว่าก็สู้แค่ตายแล้วครับ ก็เต็มที่แล้วครับสำหรับทั้งสองทีมครับสมศักดิ์ศรีครับเกมนี้ ก็เป็นมิชชั่นครับเอาชนะไปได้ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ด้วยครับทั้งมิชชั่นแล้วก็บุษยรัตน์ครับก็จังหวะไหนกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันครับยังไงต้องขอ